สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
เขาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับ
วันนี้น้ำพริกปลาทูขาดอย่างเดียวคือ มะแรง
ก็
มะแรง
อะไรแมลง
มะแรงดา
โอ้ ขาดแมลงดา น้ำพริกปลาทูมันนี่แปลกได้พี่น้องครับมันนี่
ปลาทูแห้ง
ปกติแล้วก็ได้แม่กินกับ สิเฮ็ดเป็นน้ำต้องลองตะแลงหรือว่าปลาน้อยเฮ็ดก็สิเป็นน้ำมื้อนี้บ่มีน้ำครับปลาทูแห้งนะครับ
ๆปลาทูแห้ง
ครับ
อร่อย
วันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้ครับ นี่ พี่น้องครับ
พริกปลาทูแล้วก็ ผัดบวบใส่ไข่
ผัดบวบใส่ไข่ครับไม่ได้ใส่หมูนะครับ ตอนนี้ประมาณตอนหมูนะตอนไข่นะครับเนี่ย ตอนไข่ใส่บวบ
คุณแม่ไม่กิน
ปลาทูแห้งแล้วก็ผักครับพี่น้องครับ
คุณแม่ไม่กินหมูเลย
ครับ นั่นก็จะเป็นข้าวเจ้านุ่มๆอันนี้หุงเองนะนี่คุณนายแม่หุงเองครับ
แซ่บแซ่บเขาหุงแซ่บอีหลี
ข้าวนิ่มถึงใจเพิ่นแล้วครับ มาได้พี่น้องอีกข้าวน้ำกันคุณนายแม่ครับ <coughs> นี่ เสียงมือหรือไม่เสียงนะพี่น้องเสียงพัดลมครับผม
พัดลม
เออ เงียบบ่เงียบบ่
นี่มันมีเพื่อนสาว
เพื่อนสาวมากบอกครับ มื้ออื่นพุ่นละครับ มื้ออื่นสิออก
จังสิมา
จังสิมามื้อหน้าก็ไปมื้ออื่นบ่ครับ มื้อนี้เพิ่นก็สิมีธุระนิดหน่อยเพิ่นก็บ่ได้มาครับ ปกติแล้วสิมีเสี่ยวมากินข้าวนำวันที่17จะมีนัดอยู่กับนายแม่มาเยอะไหมเสี่ยวกับนายแม่นะ วันที่17เนี่ยเสี่ยวมาเยอะไหม
อาจจะ
อาจจะมีอาจจะมาหรือจะไม่มา
อาจจะมา
อาจจะมาครับพี่น้องครับ มื่อนั้นก็สิไปให้กำลังใจลูกชายร่องนะครับวันเกิดมื่อนั้นสิโต๊ะจีนครับมื่อนั้นครับ
โต๊ะจีน
โต๊ะจีนครับพี่น้องแต่ผู้ใด
โต๊ะจีนเนี่ยโต๊ะจีน
โต๊ะ <laughs> ผู้ใดว่างก็มาครับพี่น้องครับ มาเล่นมามวนน้ำกันครับ จดจัดฟัดดุม <coughs> แต่ว่าพรุ่งนี้ ที่สาวน้อยมีงานบอกอะไรแม่
แม่
หืม
เขามีกิจกรรมเนี่ย
มีกิจกรรมบ่
เขาจะทำอะไรนะ
วันที่12เนี่ยคุณในวันแม่นะวันนี้
อืม
คุณแม่ไปเที่ยวไหนวันที่12
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้จะบอก
อยากไปทำบุญอยู่
เออ ลูกชายผู้ใดเนาะสิพาไปทำบุญมือนะครับ
บอกกันก่อน
มีผู้ว่างบ่เนาะ
อยากไปทำบุญ
อืม
วันเกิดโอวันแม่
วันแม่
ให้แม่แม่ ทั่วโลก
เฮ็ดแล้วก็กิน กินแล้วก็เฮ็ดนะครับในครัวลำเพลินเฮา พอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับบ่ให้ลืมช่องลำเพลินนะพี่น้องครับ ช่วงนี้เฮาก็สิบ่มีหยังกิจกรรมหยังหลายหรอกครับเฮ็ดแต่กับข้าวกับน้ำนี่แหละครับสู้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ย้านพี่น้องลืม
อืม
ห่างหายไปโดนครับ
ไม่ได้ออกงาน
ถ่ายไปเรื่อยๆอาจสิมีคนเบิ่งหน่อยแหน่เบิ่งหลายแหน่ก็บ่เป็นหยังหรอกครับขอบบุญขอบคุณหลายครับที่เสียสละเวลา
อืม
เข้ามาติดตามให้กำลังใจช่อง
ยอดผักเกษตรผักกฐินนี่เขาเจ้าก็ว่ามีเป็นยาเนี่ย
แม่สุภาพครัวลำเพลินนะครับเด้อ
มันก็มียาเป็นยาอีกแนวหนึ่งเด้อ
ครับ
หมากมัน
อืม
แซ่บ ข้าวก็พอดี ข้าวพอดีพอดี
อืม
เดี๋ยวมื้อรุ่นให้ลุงตู่หุงเบิ่ง
ครับ
<laughs> มาลุงตู่สิหุงเลยขนาดนี้บ่
อืม
อันนี้ก็เป็นยานี่พี่น้อง จัดสวยงามนี่ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นยากินได้หมด
กินดิบๆเลยเนาะกินดิบๆเลยนะครับ
อืม เหมือนคุณแม่กินอยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็เป็นยา อะไรน้อยๆละครับ
มะระอ๋อ ขมนะครับ พอดี มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ
กินข้าวผู้เดียวเด้อมื้อนี้เพ้อ บ่มีไผครบเลย
<laughs> ไปครบเลยก็เลยแม่ว่า
บ่มีไผขอบคุณได้แม่เลย วันนี้น่ะกินคนเดียว
อีกอย่างหนึ่งแบบ มัน การกินข้าวไม่เหมือนกันนะพี่น้องครับ <laughs> คุณนายแม่กินข้าวเช้านะเกือบเที่ยงไปแล้วครับพี่น้องครับกลัว กัน
ลุงตู่กินแล้วบ่
ยังไม่ได้กินนะครับ อันปกติแล้ว
แต่เก่าลุงตู่สิกินแต่เช้าเลยนะ
อันปกติแล้วเนี่ยเขาสิกินตอนเช้ากินตอนเช้าอันนี้คุณนายแม่กินข้าวเช้าแล้วคือเกือบเที่ยงครับพี่น้องครับ
เออ 11 โมง เวลาปกติคือ11 โมง
อืม
11 โมงนี่ก็คือนี่ก็คือ เวลากิน
อืม
10 โมงคือเวลาเห็ด10 โมงนะ
ครับ
10 โมงอ่ะเวลาทำ11 โมงเวลากิน
อืม แล้วคุณนายแม่ตื่นกี่โมงนะครับเนี่ย
6 โมงเช้า
ตื่นขึ้นมาทำอะไร6 โมงเช้าเนี่ย
6 โมงเช้าก็ตื่นมาก็ไปเอาให้อาหารปลาไง
อืม
เปิดออก
ให้อาหารปลา
ยังไง
อืม
ให้อาหารลูกๆ
มีอยู่มีปลาอยู่บ่ครับเนี่ย
นี่ค่ะ
น้ำเพิ่งสีขุ่น
เวลามันตอนนี้มันอยู่ใต้ใบบัว เวลาเราไปให้อาหารมันก็ขึ้นมากินแต่จนๆอยู่
ๆอืม บ่ ไม่ได้ถ่ายคลิปบ่
ไปทาง
อืม
เจ้านี่คอยให้อาหาร
6 โมงแล้วก็มานั่งเล่น
ขึ้นตื่นมาไปให้อาหารปลาไปนั่งชม มัจฉาเล็ก
เออ
<laughs> ตอนเช้ามานี่ ก็คือให้ตอนเช้า แล้วก็ตอนแลงเขาบอกว่าให้วันละ 2-3 ครั้งนะ
อืม
อาหารปลานี่ เราก็ถือว่าเป็น อะไรนะ บรรยากาศสบายๆ เราตื่นขึ้นมา
<coughs> เสร็จจากนี้แล้วก็เข้าสวนเนาะสวนหลังบ้านก็ยังบ่ทันแล้วอยู่สวนหลังบ้านก็ว่าสิเก็บก็ยังบ่มีเวลาเก็บอยู่ครับว่าสิเฮ็ดสวนหลังบ้าน
ยังไม่เห็น
มันก็พออยู่เนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเบิ่งป่าเบิ่งสวนเนาะ บรรยากาศ เบิ่งป่าเบิ่งสวนแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าว
ไปพุ่นบ่ได้ ไปพุ่นบ่ได้เบิดสิทธิ์แล้ว
<coughs> อืม
มันหก มันธรรมดาคุณแม่ก็ตื่นขึ้นมาก็ต้อง ไปหาเบิ่งสวนนั่นล่ะ ต้นไม้ต้นไรแต่ว่าตอนนี้มันบ่มีแล้วบ่มีส้มแล้ว
อืม
เพราะว่ามันหก เขาก็สิ ต้นไหน
ต้นหน้าบ้านนะครับ <coughs> อากาศก็ร้อนคือเก่าล่ะครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยร้อน
คันฝนบ่ตกก็ร้อนเนาะ
ๆครับ
โอ้ย คิดอยู่ แต่สิออกไปไสก็คิดยากเด้พี่น้องมันร้อน คุณนายแม่บ่สู้แดด ออกมาแล้ว ค่อยๆกินอยู่เรื่องก็แล้ว
เฮ็ดกับข้าวตั้งหลายพี่น้องครับกินอยู่2-3คำ <laughs> เฮ็ดกับข้าวจานบ่ใหญ่ครับเฮ็ดมากินกินบ่หลายนะครับบ่ได้แม่ กินแล้วแล้วผัดแล้วก็ไปกินอาหารเก่าอีกครับ กินแล้วก็คือแล้วเริ่มใหม่กินใหม่ครับพี่น้องเพิ่น เอา
คลิปเช้านี้กินข้าว ก็แซ่บอยู่พี่น้อง เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะมาเบิ่งกันใหม่ว่าคุณนายแม่สิไปหยังแน่มื้อนี้ กิจกรรมอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโพดโพบักโมกแต่งตรวจจาดฟาดดุ่มบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ